บลูมากรีดร้องด้วยความกลัว เธอหวนนึกถึงชีวิตที่ยากลำบากของเธอ เธอกัดบลูเบอรี่ทหารที่อุ้มเธอไว้ และเขาก็ปล่อยเธอ เขาจับเธอได้และตกลงไปในที่โล่ง บลูมาพยายามหลบหนี แต่ความพยายามของเธอกลับไร้ผล เธอแอบฟังบทสนทนาของบลูเบอรี่กับราสเบอรี่และพบว่าพวกนั้นไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับดราก้อนบอล ดังนั้นเธอจึงอธิบายให้ฟังว่าความปรารถนาจะทำให้พวกเขาแข็งแกร่งกว่าฟรีเซอร์ได้ พวกนั้นชอบความคิดเรื่องความแข็งแกร่งที่ไร้ขีดจำกัด จึงยืนกรานให้เธอบอกที่ซ่อนดราก้อนบอลลูกอื่นๆมาซะดีๆ ในอวกาศโกคูใช้หมัดเจ้าพิภพและสร้างทรงกลมพลังงานที่โยนเข้าไปในแรงโน้มถ่วงของเครื่องแรงโน้มถ่วงทำให้มันวนไปรอบห้อง จากนั้นโกคูรวบรวมพลังงานปล่อยพลังคลื่นเต่ายิงไปที่ทรงกลมนั่นแทนที่จะเชื่อมต่อกันกลับทับซ้อนกันและโจมตีโกคู โดยตัวหนึ่งอยู่ด้านหลังและอีกตัวอยู่ที่หน้าอก เขาทนต่อสิ่งนี้ราวกับว่ามันไม่ได้เป็นอะไร ในขณะเดียวกันบลูเบอรี่และราสเบอรี่ได้บังคับให้บลูมาใช้ชุดดำน้ำของเธอ เพื่อที่เธอจะได้พาพวกเขาไปหาดราก้อนบอลซึ่งเธอทำให้พวกเขาเชื่อว่าอยู่ที่ก้นมหาสมุทร เธอพาพวกเขาไปที่รังปูและหลอกให้คิดว่าไข่มุกคือดราก้อนบอลขณะที่พวกนั้นพยายามคว้าไข่มุกบลูมาก็ถือโอกาสขโมยลูกบอล4ดาวที่ราสเบอรี่วางไว้ เธอยิงขีปนาวุธขนาดเล็กถล่มถ้ำใส่คนร้าย และทำให้เธอหลบหนีไปได้ อย่างไรก็ตามบลูเบอรี่และราสเบอรี่ก็หลบหนีได้เช่นกัน แต่ปูยักษ์ก็โผล่ขึ้นมาหนีบทั้งสองกลับลงไปด้านล่าง ด้วยความหงุดหงิดบลูมาโยนดราก้อนบอลขึ้นไปในอากาศเหนือไหล่ของเธอ และอุทานว่าเธอเกือบจะหวังว่าเธอไม่เคยได้ยินเรื่องดราก้อนบอลโง่ๆเหล่านี้มาก่อน จากนั้นเธอก็ตระหนักว่าดราก้อนบอลที่ถูกโยนออกไปกำลังกลิ้งไปสู่มหาสมุทรอีกครั้ง เธอช่วยเหลือมันได้และหวังเอามาดังๆว่าคุริลินกับโกฮังจะกลับมาในเร็วๆนี้ ส่วนโกฮังผู้ใจร้อนพยายามโน้มน้าวให้คุริลินเร่งจังหวะให้เร็วขึ้น น่าเสียดายที่พลังงานที่เพิ่มขึ้นดึงดูดความสนใจของเบจิต้า เจ้าชายชาวไซย่าประหลาดใจที่พวกนั้นไม่ได้มุ่งหน้ามายังดราก้อนบอลของเขา จึงมุ่งหน้าไปตามหาสิ่งที่พวกนั้นกำลังไปอยู่ แต่เอาดราก้อนบอลมาตัวหนึ่งเป็นตัวประกัน แล้วตอนนี้ก็จบลง เมื่อราสเบอรี่ลงไปใต้น้ำเขาจะปิดหมวกกันน็อกไว้ฉากหนึ่ง จากนั้นก็เปิดตลอดในช่วงที่เหลือของตอน